ขึ้นนะครับขับขี่
เมื่อเวลา สองนาฬิกาวันที่ สี่ มิถุนายน เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลัก ชนเสาไฟฟ้าข้างทาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยเหตุเกิดภายในซอยกรมที่ดิน ปากซอย สี่ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงประสานทีมแพทย์จากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา เร่งเข้าช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุพบประชาชนยืนดูเหตุการณ์ บริเวณข้างเสาไฟฟ้า พบผู้บาดเจ็บเป็นชายไทยไม่ทราบชื่อ อายุประมาณ สามสิบ ปี นอนได้รับบาดเจ็บสาหัส มีเลือดไหลออกจากทางศีรษะจำนวนมาก ไม่มีชีพจร เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปั๊มหัวใจช่วยชีวิต ก่อนที่ชีพจรจะกลับคืนมาปกติ จากนั้นทีมแพทย์รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ข้างกันยังพบรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟ หนึ่งสองห้า สีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนจอจาน ฉอชิง สฤษี สี่ศูนย์เก้า ชลบุรี สภาพรถด้านหน้าได้รับความเสียหาย เบื้องต้นจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ เล่าว่าบริเวณดังกล่าวเป็นทางโค้ง เห็นคนเจ็บขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว จากนั้นได้เสียหลักหลุดโค้งไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางเข้าอย่างเต็มที่ จนคนกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าอีกที และได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าว